สวัสดีค่ะ ไปต่อกันที่ราศีเมษธาตุไฟนะคะ เรื่องราวของคู่บุญคู่แท้ กับ คู่เวรคู่กรรมนะคะ ภาพรวม เรื่องราวของความรัก ของชาวราศีเมษเดือนกรกฎาคมปี 2566 ค่ะ สถานการณ์ค่ะ เด็กถือไม้ค่ะ The Magician สี่ไม้ อัศวินหนุ่ม ถือไม้ The Emperor Temperance Judgment การศึกษาใฝ่รู้เรียนรู้ ไม่มีสิ้นสุดนะคะ เพื่อการจะเริ่มต้นทำในสิ่งใหม่ๆ ดาวพุธค่ะ การงานการสังคม ดาวพุธ ปัญหาอุปสรรค เข้ามาแก้ไขดาวพุธโยนเรือนปุตตะ เป็นการที่จะได้ ผลิดอกออกผลสิ่งใหม่ๆนะคะ ตนเองเข้าไปเกี่ยวข้อง กับหุ้นส่วนฝ่ายตรงข้าม เพศตรงข้าม คนรัก 23 กรกฎาคมนี้ การได้เริ่มสิ่งใหม่ๆจะมั่นคงผูกพันได้ ก็ต้องมีแรงกระตุ้น เริ่มที่ตนเอง คิดใหม่ทำใหม่ รอมชอมนะเข้าหา ปรองดองเข้าอีกฝ่ายค่ะ ประสบการณ์ ในวัยที่ยัง ว่าอย่างน้อยนะคะ รีบเร่งเรียนรู้ใฝ่ศึกษา งานออนไลน์งานสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ งานเกี่ยวข้องกับการเดินทางการสื่อสาร มีไอเดียคิดสร้างสรรค์ลงมือทำค่ะ นำประสบการณ์ เพื่อ ต่อยอดนะคะ ทำในสิ่งใหม่ๆค่ะ เปลี่ยนแปลงที่ตนเอง มีโอกาสได้ มีธุรกิจเล็กๆของตนเองที่มั่นคงขยายออกไป ร่วมกันกับ วัยวานหนุ่มสาว งานทางด้าน ศิลปะ ความสวยความงาม ธุรกิจนี้ ก็มี คนต่างถิ่น คนรัก มาสนับสนุน ให้ สำเร็จมีปัญหาอะไรเข้าหา คนรัก สนับสนุนการลงทุน ราศีเมษ ตนเอง ก็ได้มีความรับผิดชอบ บริหารบริวาร ปรับตัวเข้าหา หมุนเอาการคิดและลงมือทำสิ่งใหม่ๆนะคะ ชีวิตชีพจรลงเท้า ชีวิตเปลี่ยนไปแล้ว ตามฤดูกาลเวลา ตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่ได้รับการสนับสนุนจากอีกฝ่าย ไม่ว่าจะ คุณพ่อคุณแม่ ปู่ย่าตายายนะคะ ผู้ใหญ่ สนับสนุน ไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะ เป็นญาติมิตรพี่น้องร่วมตามกันมา มาร่วมสนับสนุนแก้ไขในปัจจุบันชาติ ตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่ มีวัตถุนิยมสิ่งของอะไร ครอบครัวปู่ย่าตายายพ่อแม่ และ หมุนเอา คนรักคนที่ใช่มีเกณฑ์ เป็นคนต่างถิ่น ต่างที่ต่างแดนไกล มีโอกาสได้พบคู่ต่างถิ่น หมุนเอาความรัก ตามเวลา ที่ได้เดินทางพบปะ ร่วมติดต่อเจรจา เชี่ยวคล่องว่องไว ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปก็ เหมาะกับการ มีคู่นะคะ คู่และผูกพันกันเป็นครอบครัว สิ้นสุดการรอคอย ได้พบกับคู่ที่มีบุญบารมีนะคะ ครองคู่กันมาก่อนนะคะแค่มองตาเห็นหน้า ประสบพักก็เหมือนได้ เป็นคู่ที่ ใช้ชีวิตกันมาแต่อดีตชาติค่ะ ชีวิตจะเปลี่ยนแปลง มั่นคงมากยิ่งขึ้นก็ด้วยได้พบกับ ชีวิตที่ได้ มีคู่ครองค่ะ ส่วนที่ หมุนเอามานะคะ คู่ที่มีวัยมากกว่าค่ะ สมหวังค่ะ มาดูไพ่สำรับที่สองว่าคือใครนะ ผู้มีประสบการณ์ผ่านร้อนหนาวมา ความขยันหมั่นเพียร สุขใดในเล่าจะเท่าความสุขสงบ อันนี้ก็ผ่านการมีคู่ครองคู่มาแล้วผิดหวังนะคะ ด้วยความ พยายาม ที่จะดิ้นรน หาความสุข ไปสู่บั้นปลาย ด้วยการมีคู่แต่งงานก็ผิดหวังนะคะ เหลือแต่เพียง ความหวัง ความหลัง ที่ต้องลบเลือนไปให้ได้นะผิดหวังค่ะ สุขใดในเล่าจะเท่าความสุขสงบ เป็นคน เงียบนะคะ เก็บตัว ผ่านการหย่าร้างมา คนต่างถิ่นค่ะ ที่มาเกี่ยวข้องกับชาว เมษนะคะ คนเงียบนะคะ รูปร่างตัวท้วมๆตัวใหญ่ๆนะ คนพูดน้อยค่ะเก็บตัว มีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่น มีพลังความรู้ความสามารถในการที่ จะ ทำให้ชีวิต สุขสบาย ด้วยการงานความรู้ ที่ชำนาญในงานเฉพาะด้าน อันนี้ครองคู่แล้ว ก็ผิดหวังนะคะ ตกพุ่มไม้ ฝันจะเป็นจริง ก็จะได้พบคู่ ที่ใฝ่ฝันเอาไว้ ก็ ลงมือทำค่ะ คนเก็บตัวค่ะ อันนี้ เป็นคนช่างฝันนะคะ เก็บตัวรักสงบค่ะ มาดูอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ อันนี้การงานเกี่ยวข้องกับงาน สอนงานวิชาการความรู้ครูบาอาจารย์นะคะเก็บตัว อยู่แห่งหนตำบลใดไม่อาจล่วงรู้ได้ค่ะ คนอยู่ในโลกของความฝันนะคะ รักใครก็รักคนที่ มีคู่ค่ะ มาดูอีกฝ่ายหนึ่ง การเริ่มต้นอย่างที่ก้าวแรก การติดต่อเจรจา เป็นคนต่างถิ่นค่ะ ผูกพันมั่นคง คนต่างถิ่นค่ะชีพจรลงเท้า มาติดต่อ พบปะได้เจอ กับคนต่างถิ่นต่างที่แดนไกลค่ะ นะ คนต่างถิ่นค่ะ ร่วมการงานกัน คนแตกต่างกันทางพื้นเพเชื้อชาติศาสนา generation gap นะคะ วันนี้เขาก็เป็นคนที่ ใช้ชีวิต เกิดอีกถิ่นที่มาใช้ชีวิตณอีกถิ่นที่หนึ่งค่ะมาลงทุนการค้าการงานการสังคม คนต่างถิ่นค่ะมีเกณฑ์เป็นคนต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกล รู้จักคุ้นเคย กับผู้คน ดังญาติมิตร แต่ก็ต้องมีการได้พบกันแล้วก็ต้องจาก รวมธุรกิจโรงงานใหญ่โต งานหนักเหน็ดเหนื่อยแบกหาม ผลโชคดีจากการงานนี้ ได้พบ กับบริวารที่คุ้นเคยมีเหตุให้ต้องจากกันไป ก็ด้วยหน้าที่ รับผิดชอบ ที่ไปผูกพัน มีความสัมพันธ์ พบรัก มีครอบครัวได้รับการดูแลเอาใจใส่ ทำให้ชีวิตเหนื่อยน้อยลง พร้อมกับมีการเงินจับจ่ายใช้สอย การลงทุนนะคะ การเงินผลตอบแทน ได้พบคู่ มีฐานะเศรษฐกิจการเงินดีแล้วก็เป็นดวงของพ่อม่ายแม่ม่ายคนต่างถิ่นค่ะ อันนี้ชาวเมษ พบกับคนที่ สลับเปลี่ยนหมุนเวียน นำคู่ใน ปัจจุบันมาสู่ชีวิตนะคะ เลือก เลือกการลงทุนค่ะ เพื่อการงานการสังคม อยู่กับปัจจุบัน ทำได้ดีที่สุดนะคะ วัตถุนิยมสิ่งของที่ดิ้นรน ไขว่คว้า ปรารถนา ชีวิต ที่มีความมั่นคงทางฐานะการงานและการเงิน ก็ต้องดูที่ ชีวิต ที่ผูกพันมาตั้งแต่เล็กน้อยจนเติบใหญ่นะคะถ้าอีกฝ่าย ไม่สามารถ ให้ได้ ก็ต้อง สิ้นสุดการรอคอยนะคะ อยู่กับปัจจุบันค่ะ ปัจจุบัน การที่จะได้มาร่วม ผลิดอกออกผลไม่ว่าจะเป็นเพื่อน คู่ของคนรัก ก็ต้องสนับสนุน ให้ชีวิตได้มั่นคง ทั้งการเงิน และทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ คู่ อดีตชาติ มาแก้ไขจบสิ้นไป ในปัจจุบันชาติด้วย การกระทำ ว่ากิจวัตรประจำวัน แวดล้อมกับสิ่งใดก็เลือก สิ่งที่ใช่นะคะ เพื่อความ ไม่เหน็ดเหนื่อยยากในการดำเนินชีวิตค่ะ เลือกคนที่มาสนับสนุน การลงทุนนะ และการแต่งงานก็คือการลงทุนอย่างหนึ่งนะคะ